ข่าวดีรัฐประกาศ รัฐบาลจัดที่ดินทำกินที่อยู่อาศัย ให้ประชาชนใน 65 จังหวัด กว่า 1.12 ล้านไร่ และขั้นตอนขอที่ดินทำกินฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ทำอย่างไรดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ รัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาที่ดินให้กับประชาชน ให้มีที่ดินทำกิน สร้างรายได้อย่างยั่งยืน นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า รัฐบาลมุ่งเน้นให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ที่ผ่านมาได้เร่งดำเนินการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน โดยได้จัดสรรที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยให้แก่ราษฎรที่ยากไร้ และเกษตรกรตามหลักการของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ โดยได้ดำเนินการออกหนังสืออนุญาตแล้วใน 356 พื้นที่ 65 จังหวัดเนื้อที่ 1.12 ล้านไร่ พร้อมตั้งสหกรณ์และพัฒนาอาชีพให้มีรายได้เพิ่มอย่างยั่งยืน ช่วงเวลาที่ผ่านมารัฐบาลได้เร่งดำเนินการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน รวมทั้งที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชนที่ยากไร้ และเกษตรกรตามหลักการของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ปัจจุบันได้ออกหนังสืออนุญาตแล้วใน 356 พื้นที่ 65 จังหวัดเนื้อที่ 1.12 ล้านไร่ และจัดคนลงพื้นที่จำนวน 73,809 รายใน 331 พื้นที่ 67 จังหวัดเนื้อที่ทั้งหมด 501,475 ไร่ นอกจากนี้รัฐบาลยังดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้ประชาชน ใน 247 พื้นที่ 65 จังหวัดเนื้อที่ 327,976 ไร่ โดยได้มอบสมุดประจำตัวผู้ที่ได้รับการคัดเลือกการจัดที่ดินทำกิน จำนวน 55,589 เล่มใน 53 จังหวัด การสร้างพื้นที่ทำกินให้แก่ประชาชนของรัฐบาล เป็นการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ผ่านกลไกที่สำคัญคือ คณะกรรมการที่ดินแห่งชาติ ตลอดจนหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ปัญหาที่ดินทำกินที่เรื้อรังและซับซ้อน มุ่งดูแลประชาชนทั้งเรื่องการรวมกลุ่มให้เข้มแข็ง จัดตั้งสหกรณ์และพัฒนาอาชีพอันจะนำไปสู่การมีรายได้เพิ่มอย่างยั่งยืน ขั้นตอนการขอที่ดินฟรีแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย อยากได้ที่ดินฟรีต้องทำอย่างไร สำหรับท่านที่ยังไม่มีที่ดินทำกิน ที่ดินสำหรับทำการเกษตรต่างๆนั้น รู้หรือไม่ว่าท่านสามารถไปขอที่ดินทำกินได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ได้จัดสรรที่ดินสปก.มาเพื่อแจกให้กับเกษตรกรไว้ใช้ในการทำเกษตรกรรม เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนที่ดินทำกินของเกษตรกร เพียงแค่คุณมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยเป็นเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง และมีคุณสมบัติอื่นดังนี้ 1.1 บุคคลผู้ยากจน เป็นคนที่มีรายได้น้อยโดยต้องไม่สูงกว่าอัตรา รายได้ที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกำหนด โดยในปัจจุบันกำหนดไว้ว่าผู้ยากจนคือผู้มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อคนต่อปี 1.2 บุคคลผู้จบการศึกษาทางเกษตรกรรม ผู้ที่จบการศึกษาไม่ต่ำกว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือเทียบเท่าในวิชาเกษตรกรรมเป็นหลัก 1.3 บุคคลผู้เป็นบุตรของเกษตรกร เป็นลูกหรือบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยบุคคลทั้ง3ประเภทนี้ต้องไม่มีที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมเป็นของตนเอง อาจมีเพียงเล็กน้อยแต่ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ และไม่มีอาชีพอันมีรายได้ประจำเพียงพอแก่การยังชีพอยู่แล้ว ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก 1.4 บุคคลต้องมีสัญชาติไทย 1.5 บุคคลต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์หรือบรรลุโดยการสมรสหรือจดทะเบียน หรือเป็นหัวหน้าครอบครัว 1.6 บุคคลที่มีความประพฤติดีและซื่อสัตย์สุจริต 1.7 บุคคลที่มีร่างกายสมบูรณ์ขยันขันแข็ง และสามารถประกอบการเกษตรได้ และไม่เป็นคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 1.8 บุคคลต้องเป็นผู้ยินยอมปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับ และเงื่อนไขที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม และคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดกำหนด 2. เมื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติตามข้างต้นที่กำหนด สามารถยื่นเรื่องเป็นผู้ไร้ที่ทำกิน เพื่อขอรับการจัดที่ดินจาก สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.จังหวัดที่ประสงค์จะได้รับการจัดที่ดินในจังหวัดนั้น ในวันเวลาราชการโดยเตรียมเอกสารดังนี้ 2.1 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2.2 สำเนาทะเบียนบ้าน 2.3 หลักฐานโฉนดที่ดิน ถ้ามี ประกอบการยื่นคำร้อง เมื่อส่งเรื่องไปแล้วก็รอ สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.จังหวัดจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติจัดหาที่ดิน ให้ท่านต่อไปตามลำดับ จะช้าหรือเร็วอยู่ที่การจัดหาที่ดินในเวลานั้นๆ โดยสามารถยื่นเรื่องได้ตลอดในวันเวลาราชการ โดยไม่มีกำหนดระยะเวลาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ